สำหรับตอนนี้ทีมรักษาความปลอดภัยที่สามารถผ่านเข้าไปในรอบโบนัส และได้พิชิตโบนัสได้สบู่คัดสรร Imperial Leather ความหรูที่คงรูปก้อนได้นาน จะมอบเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนบาทครับ
กลับมาอีกครั้งกับยอดนักรบหญิงที่คุณรัก พร้อมความสนุกเต็มรูปแบบกับลูกเล่นพิเศษมากมายเฉพาะ ดี วี ดี มู่หลาน ดี วี ดี ฉบับพิเศษ และ วี ซี ดี ฉบับดั้งเดิม พร้อมแล้ววันนี้จาก ซี วี ดี International
กว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ที่ปู่ชิวยังรักษาสัญญาว่า จะทำน้ำซุปให้ภรรยาทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรัก มากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต
กินอะไร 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 ไปกิน เอ็ม เค ถูกใจทั้งบ้านเบิกบานเมื่อมาได้กิน กินอะไร กินอะไร กินอะไร
โต๊ะไหนๆก็ลงตัวที่โต๊ะ เอ็ม เค
จะยาวทันไหมเนี่ย เฮ้อไม่น่าไปตัดเลย
อยากผมยาวแต่รอไม่ไหวซันซิล Extra Long ใหม่ ผสมจินเสงเพิ่ม soya protein จากนมถั่วเหลือง ให้ผมแข็งแรง ดูยาวสวยเร็วขึ้น
อุ๊ย กลับมาแล้วเหรอ
ผมผมคุณ
ผมดูยาวสวยเร็วขึ้น ใหม่ซันซิลเพิ่ม soya protein
แพ็กแมนมาแล้วครับ เกม Pac-Man ดาวน์โหลดที่เกมเวิลด์จาก Orange เท่านั้น
F Saver สำหรับผู้ที่กำลังมองหาอุปกรณ์ประหยัดน้ำมันลดควันดำ F Saver มีมาตรฐาน F Saver ติดตั้งง่าย F Saver ไม่ต้องบำรุงรักษา F Saver ช่วยคุณประหยัด F Saver หนึ่งชุด ประกอบด้วย F Saver หนึ่งกล่อง อุปกรณ์ติดตั้งครบชุด พร้อม วี ซี ดี คู่มือการติดตั้ง พิเศษช่วงแนะนำท่านสามารถเป็นเจ้าของ F Saver จากราคาปกติ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาสั่งซื้อในตอนนี้ สามารถแลกซื้อผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถยนต์ดูราชาย หนึ่ง ชุด จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท F Saver รับประกันความพอใจ สามสิบ วัน หากใช้แล้วไม่ชอบยินดีคืนเงินภายใน สามสิบ วัน ท่านสามารถชมสินค้าได้ที่โชว์รูมเรดฟอนต์ทีวีอาคารอโศกทาวเวอร์ ถนนสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจแล้วโทรมาที่ Red Front ที วี ศูนย์ สอง สอง หก ศูนย์ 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 สอง สอง ย้ำ ศูนย์ สอง สอง หก ศูนย์ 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 สอง สอง ค่าจัดส่งและรับประกันภัยทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เมื่อเส้นทางฝันไม่เป็นอย่างที่วาดไว้
เป็นยังไงบ้างคะต้องได้แน่เลยวิ่งมาเหนื่อยขนาดเนี้ย
แต่คนที่ได้นะอาโปนะจ๊ะไม่ใช่เพียงทาน
แก้ได้เลยจ้ะ
แก้อะไรคะ
กลางชนครับหนุ่มนักเรียนนอกจากเยอรมันเลยนะ
วังน้ำวนเสาร์อาทิตย์นี้ห้าโมงสี่สิบ
ร่วมเปิดโลกกับภูเขาไฟฟูจิภูเขาไฟที่ไม่มีวันตายสุดยอดปลามากุโระปลาที่มีราคาแพงที่สุดและร่วมค้นหาความเป็นตัวตนของวัยรุ่นญี่ปุ่นในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคม ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
สบู่คัดสรร Imperial Leather ความหรูที่คงรูปก้อนได้นาน เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมร่วมชิงโชคด้วยการนำสติ๊กเกอร์บนก้อนสบู่ติดลงด้านในของกล่องสบู่ขนาดใดสีใดก็ได้ เขียนที่ที่อยู่แล้วส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ เพื่อลุ้นรับทองคำหนัก หนึ่ง บาท สามรางวัลทุกสัปดาห์ ถ้าแจ็คพอตแตกรับทองคำเพิ่มเป็นรางวัลละ สอง บาท และรอลุ้นรับรางวัลใหญ่ในเดือนกันยายน